ไหนๆ ใครชอบของแปลกของใหม่ มาแสดงตัวกันหน่อยเร็ว เพราะวันนี้แอบไปเจอเครื่องดื่มตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาด้วยล่ะค่ะ เจ้าเครื่องดื่มตัวนี้มันเป็นเหล้าอาหรับที่มีชื่อว่า arak fakra เป็นเหล้ากลั่นของประเทศเลบานอน ซึ่ง arak เปรียบเสมือนเครื่องดื่มประจำชาติของเลบานอนเลยก็ว่าได้ แล้วที่แอดบอกว่าน่าสนใจเนี่ย มันคือวิธีการดื่มเจ้าเหล้าตัวนี้ค่ะ เพราะจริงๆ เจ้าเหล้าตัวนี้มันมีสีใส แต่เมื่อเราใส่น้ำแข็งและน้ำลงไป มันก็จะเปลี่ยน แต่เปลี่ยนเป็นอะไรนั้น คุณผู้ชมต้องไปติดตามกันในคลิปนี้นะคะ ว่าแล้วก็อย่ารอช้า เรารีบไปหาคำตอบกันดีกว่า คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ก่อนจะไปเข้าเรื่องกัน แอดขอออกตัวกันทัวร์ลงก่อนเลยนะคะ เมื่อตอนต้น แอดบอกว่าเจ้าเหล้านี้มันเป็นเหล้าอาหรับใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าอาหรับเขาไม่ดื่มเหล้าไม่ใช่หรอ อาหรับจะผลิตเหล้าได้อย่างไร แบบนี้แน่นอน อาหรับคือเชื้อชาติไม่ใช่ศาสนานะคะ แต่คนอาหรับจะนับถือศาสนาอะไร อันนี้ก็จะแยกย่อยออกมาค่ะ อย่างคนอาหรับที่นับถืออิสลามหรือมุสลิม เขาก็จะไม่ดื่ม alcohol เลย แต่คนอาหรับที่นับถือคริสต์ก็มีค่ะ ฉะนั้นมันก็แล้วแต่ว่าใครจะนับถือศาสนาอะไร เพราะไม่ใช่อาหรับทุกคนจะไม่ดื่ม alcohol อันนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะคะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ แอดว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้จักเหล้า arak แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เหล้า arak เนี่ยเป็นสุรากลั่นที่ทำมาจากองุ่นหมักผสมเครื่องเทศค่ะ ชื่อ arak มาจากคำภาษาอาหรับแปลว่าเหงื่อค่ะ แอดว่าชื่อนี้มันน่าจะอธิบายถึงการควบแน่นที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการกลั่นที่เหมือนมีเหงื่อออกอะไรประมาณนี้นะคะ arak เนี่ยเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมทั่วตะวันออกกลางเลย ไม่ว่าจะเป็นเลบานอน อิรัก ซีเรีย ปาเลสไตน์ และอื่นๆอีกมากมาย โดยปกติแล้ว arak จะมี alcohol อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ บี วี และสามารถมี alcohol ได้สูงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ บี วี เลยค่ะ เดิมทีการผลิต arak เนี่ยเริ่มต้นมาใกล้เคียงกับการประดิษฐ์หม้อกลั่นแบบอแลมบิกในศตวรรษที่เก้าเลยนะคะ ซึ่งหม้อกลั่นแบบอแลมบิกถือเป็นต้นแบบของหม้อกลั่นในยุคปัจจุบันค่ะ เอ่อ ถ้า arak ถือกำเนิดมาในศตวรรษที่เก้า ตอนนี้โลกของเราก็เข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว เท่ากับว่า arak ถือกำเนิดมาในช่วงปีคริสต์ศักราชแปดร้อยหนึ่ง ถึงคริสต์ศักราชเก้าร้อย นานโขอยู่นะคะเนี่ย ส่วน arak fakra ที่แอดเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยตระกูลชาวเลบานอนผู้สูงศักดิ์เมื่อต้นศตวรรษที่สิบแปด ในเมืองคาฟาเดเบียน ประเทศเลบานอนค่ะ จริงๆแล้วการผลิตและการบริโภค wine กับ arak มีความเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดมากๆ เนื่องจาก wine และ arak มีวัตถุดิบหลักที่เหมือนกัน นั่นคือองุ่น มันจึงส่งผลให้ไร่องุ่นสามารถผลิต alcohol ทั้งสองชนิดควบคู่กันไปได้ค่ะ โดยการผลิตของพวกเขาเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกันและเป็นฤดูกาล ผู้คนจะเก็บเกี่ยวองุ่นและหมักเป็น wine เพื่อเป็นเครื่องดื่มในฤดูหนาว จากนั้นเมื่อฤดูหนาวผ่านไป พวกเขาก็จะกลั่น arak ให้ทันฤดูร้อนค่ะ ในเลบานอน arak จะต้องผลิตขึ้นภายใต้ข้อกำหนดมาตรฐานการผลิตเท่านั้นคือ arak ในเลบานอนจำเป็นต้องใช้องุ่นขาวโอบิดีหรือเมอร์วาที่เป็นองุ่นสายพันธุ์พื้นเมือง ในกระบวนการกลั่นเขาจะต้องใช้หม้อกลั่นแบบสามหม้อจึงจะถือว่าเป็น arak ที่ถูกต้อง หลังจากนั้นก็จะต้องมีการบ่มทิ้งไว้อีก หนึ่งถึงสอง ปีด้วยค่ะ ขั้นตอนแบบคร่าวๆคือ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาจะนำองุ่นมาทำให้เป็น wine ขั้นตอนที่สองเมื่อได้ wine มาแล้ว เขาก็จะเอามันใส่ลงไปในหม้อกลั่น เพื่อให้ได้ปริมาณ alcohol ที่เพิ่มขึ้น ขั้นตอนที่สามเมื่อได้สปิริตมาแล้ว เขาจะนำมันกลับเข้าไปในหม้อกลั่น แล้วกลั่นอีกครั้ง เพื่อให้ได้ alcohol คุณภาพสูง ต่อมาขั้นตอนที่สี่ การกลั่นครั้งสุดท้าย เขาจะปรุงแต่งด้วยโป๊ยกั๊กสด และนำมาบ่มต่อในเหยือกดินเผาอีกสองปี ก็เป็นอันเสร็จสิ้น arak fakra จะมีปริมาณ alcohol อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อะอะอะขอขัดจังหวะสักครู่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะ เชิญชมคลิปกันต่อได้เลยค่ะ arak ของเลบานอนจะแตกต่างจาก arak ของประเทศอื่นๆตรงที่ เขาจะมีรสชาติที่เข้มข้น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จิบแต่ละครั้งจะมีกลิ่นองุ่นผสมยี่หร่าทำให้มีกลิ่นที่เข้มข้นและเผ็ดเล็กน้อย รสชาติเข้มข้นและเนียนนุ่ม มาพร้อมความโดดเด่นของโป๊ยกั๊กและรสชะเอมเทศเล็กน้อยที่ปลายลิ้น กลิ่นหอมนี้ยังคงเป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของ arak เลบานอนดั้งเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามันจึงเป็นมาตรฐานทางด้านกลิ่นและรสชาติของ arak เลบานอนค่ะ วิธีการดื่ม arak แบบดั้งเดิมคือ เขาจะริน arak สองในสามของน้ำ จาก arak สีใสๆ เมื่อมันถูกผสมลงไปกับน้ำ arak จะกลายเป็นสีขาวขุ่นคล้ายๆน้ำนมเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็สามารถปรับอัตราส่วนให้เหมาะกับรสนิยมของผู้ดื่มได้ทั้งนั้นค่ะ arak fakra จะมีความสดชื่นและช่วยย่อยอาหาร ฉะนั้นเขาจึงมักเสิร์ฟเป็นเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่า arak ของแต่ละประเทศจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไป นั่นเป็นเพราะแต่ละประเทศก็จะมีสูตรและมีวิธีการผลิตที่ไม่เหมือนกัน ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อเราเติมน้ำลงไปแล้ว arak จึงเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่น นั่นก็เป็นเพราะน้ำมันหอมระเหยจากโป๊ยกั๊กจะละลายได้ใน alcohol แต่มันไม่สามารถละลายในน้ำได้ จึงส่งผลให้เกิดการ emulsion คือของเหลวส่วนหนึ่งจะแตกตัวเป็นหยดเล็กๆ และเกิดการกระจายแสงทำให้เราเห็นเป็นสีขาวขุ่นนั่นเองค่ะ แอดหวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ย วันนี้ทุกคนคงจะได้เห็นและได้รู้จักกับเครื่องดื่มที่ไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเรากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแอดไปเจออะไรอีก จะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังใหม่นะคะ และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ